จะรู้ได้ยังไงว่าใครคือตัวจริงในเรื่องนั้น สวัสดีครับ หมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐี วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง จะรู้ได้ยังไงว่าใครคือตัวจริงในเรื่องนั้น มีคำกล่าวหนึ่งครับ ซึ่งผมชอบมากเลยก็คือว่าถ้าคุณไม่สามารถอธิบายสิ่งใดให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายๆ แล้วล่ะก็แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ ทุกวันนี้นะครับ ข้อมูลในโซเชียลนะครับ ก็มีมากมาย แล้วก็มีหลายคนครับ สร้างตัวตนเป็นครูโค้ชออนไลน์ในทุกๆวันนะครับ จนเราเองก็แทบจะไม่รู้ครับว่าใครคือตัวจริง ใครเป็นมืออาชีพกันแน่ ผมมีเคล็ดลับง่ายๆครับ คุณลองถามพวกเขาเหล่านั้นครับ ที่อ้างตัวเองว่าเป็นครูโค้ชแล้วถามเขาว่าสิ่งที่คุณสงสัยนะครับ ให้เขาอธิบายมาเป็นแบบคำพูดง่ายๆ ที่คนใหม่ฟังและเข้าใจ ดูซิว่าเขาสามารถอธิบายได้หรือเปล่า ถ้าเขาทำได้นะครับ แปลว่าเขาคือตัวจริง เขาคือมืออาชีพครับ เพราะเขาสามารถอธิบายของยากให้เป็นของง่ายได้ อธิบายเรื่องที่ซับซ้อนให้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายครับ แต่ถ้าเกิดเขาเองครับไม่สามารถทำได้นะครับ แปลว่าเขาเองก็ยังไม่ใช่มืออาชีพเช่นเดียวกันครับ ทางกลับกันครับ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นแล้วนะครับ คุณก็ลองอธิบายสิ่งนั้นที่คุณเข้าใจครับ เป็นคำพูดง่ายๆ ให้คนอื่นฟังครับ โดยคนนั้นเขาอาจจะไม่มีพื้นฐานหรือความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ ดูสิครับว่าคุณสามารถอธิบายให้เพื่อนคุณเข้าใจได้หรือเปล่า ถ้าคุณสามารถทำได้นะครับ แปลว่าคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นแล้วครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือตัวจริงในด้านไหน พิมพ์มาตอบหมอแจ๊คกี้หน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ